ก่อนจะเริ่มต้นการรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Mobile Zone เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่เกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดตลอดทั้งปี และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบหก Ultra ห้า จี สมาร์ทโฟนเรือธงที่ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับประสบการณ์การใช้งานในทุกด้านตั้งแต่ดีไซน์ประสิทธิภาพกล้องความเร็วของระบบรวมถึงความสามารถด้านการเชื่อมต่อที่พัฒนาให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่อย่างครบถ้วนรุ่นนี้ถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ของซีรีส์ Galaxy ที่ยังคงเอกลักษณ์ด้านความพรีเมียมควบคู่กับเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้กลายเป็นสมาร์ทโฟนที่ได้รับความสนใจตั้งแต่เปิดตัว ดีไซน์ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบหก Ultra ห้า จี โดดเด่นด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงรูปทรงเรียบหรูและความบางที่จับถนัดมือกรอบเครื่องได้รับการพัฒนาจากวัสดุรุ่นใหม่ที่มีความทนทานมากขึ้นป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีกว่าเดิมฝาหลังดีไซน์เรียบและกล้องถูกจัดวางอย่างลงตัวทำให้ดูเรียบง่ายแต่ยังคงความหรูหราหน้าจอโค้งขอบบางช่วยเพิ่มมุมมองการแสดงผลให้รู้สึกเต็มตาไม่ว่าจะใช้ในการดูวิดีโอเล่นเกมหรือทำงาน หน้าจอของ เอส ยี่สิบหก Ultra ห้า จี มาพร้อมคุณภาพระดับสูงแสดงผลได้อย่างคมชัดสีสันสดใส และรองรับความสว่างระดับสูงที่สามารถใช้กลางแจ้งได้อย่างสบายการรองรับอัตรา refresh rate สูงช่วยให้การเลื่อนหน้าจอดูนุ่มนวลตอบสนองรวดเร็วไม่ว่าจะเล่นเกมภาพสวยหรือใช้งานทั่วไปหน้าจอยังรองรับเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ ที่ช่วยให้ภาพและวิดีโอมีความลึกสมจริงมากขึ้นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการดูคอนเทนต์ความละเอียดสูง ด้านประสิทธิภาพ เอส ยี่สิบหก Ultra ห้า จี ใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบให้รองรับการทำงานหนักได้อย่างลื่นไหลไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมที่มีกราฟิกสูง หรือการเปิดแอปพลิเคชันหลายตัวพร้อมกันการเชื่อมต่อ ห้า จี ช่วยให้การดาวน์โหลดและสตรีมวิดีโอมีความเร็วมากกว่าเดิมลดความหน่วงในเกมออนไลน์และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานแอปโซเชียลต่างๆการจัดการพลังงานถูกออกแบบให้เครื่องไม่ร้อนง่ายแม้ใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานาน ระบบกล้องของ เอส ยี่สิบหก Ultra ห้า จี ถือเป็นไฮไลท์สำคัญเพราะกล้องหลักให้รายละเอียดที่คมชัดและโฟกัสแม่นยำในทุกสภาพแสงกล้อง Ultra Wide เหมาะสำหรับถ่ายภาพวิวหรือภาพหมู่ในมุมกว้างกล้อง telephoto ช่วยให้ซูมได้ไกลโดยไม่สูญเสียคุณภาพภาพแม้ในระยะไกลฟีเจอร์กันสั่นได้รับการพัฒนาให้ถ่ายวิดีโอได้ลื่นขึ้นทำให้เหมาะกับผู้ที่ชอบสร้างคอนเทนต์ส่วนกล้องหน้าให้ภาพชัดใสเหมาะทั้งการถ่ายเซลฟี่และวิดีโอคอล แบตเตอรี่ของ เอส ยี่สิบหก Ultra ห้า จี ถูกออกแบบให้ใช้งานได้ตลอดวันรองรับการใช้งานหนักไม่ว่าจะเล่นเกมดูวิดีโอหรือถ่ายภาพต่อเนื่องระบบประหยัดพลังงานช่วยลดการใช้แบตในเบื้องหลังและการชาร์จเร็วช่วยให้ผู้ใช้กลับมาใช้งานได้ในเวลาไม่นานเหมาะทั้งสำหรับผู้ใช้ทั่วไปและผู้ที่ต้องทำงานนอกสถานที่เป็นประจำด้านซอฟต์แวร์ เอส ยี่สิบหก Ultra ห้า จี มาพร้อม Interface ที่ใช้งานง่ายเรียบลื่นและตอบสนองไวรองรับฟีเจอร์ใหม่ๆเช่นโหมดทำงานหลายหน้าจอการป้องกันข้อมูลอัจฉริยะและการปรับแต่งหน้าจอที่หลากหลายระบบ เอ ไอ ช่วยให้การใช้งานประจำวันสะดวกขึ้นและเรียนรู้พฤติกรรมผู้ใช้เพื่อปรับการทำงานให้เหมาะสมยิ่งขึ้น ระบบเสียงและการเชื่อมต่อได้รับการพัฒนาให้รองรับลำโพงคุณภาพสูงที่เสียงดังชัดเจนคมชัดทั้งการดูหนังฟังเพลง หรือสนทนาบลูทูธและ Wi-Fi ถูกอัปเกรดให้สัญญาณเสถียรมากขึ้นการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมทำได้รวดเร็วตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการความต่อเนื่องในการทำงานและความบันเทิง Samsung Galaxy S ยี่สิบหก Ultra ห้าG คือหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สเปคประสิทธิภาพแบตเตอรี่และซอฟต์แวร์เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่มองหาโทรศัพท์ระดับเรือธงที่รองรับทุกรูปแบบการใช้งานไม่ว่าคุณจะเป็นสายถ่ายภาพสายเกม สายทำงาน หรือสายดูคอนเทนต์รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วนและช่อง Mobile Zone พร้อมนำเสนอข้อมูลอย่างละเอียดเพื่อช่วยในการตัดสินใจของคุณ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Mobile Zone เพื่อรับชมการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่การเปรียบเทียบสเปค และข่าวสารเทคโนโลยีล่าสุดที่จะช่วยให้คุณเลือกสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับการใช้งานของคุณมากที่สุด